ธนูลุงพจน์อีกแล้ว ตอนนี้มือเดียวกันนั่นละ ย้ายหมองมาใหม่ อัน เทื่อก้อนอันเก้าเมตร มันคือแม่นแท้วะเตี้ย ไก่ก็นั่นเจ้ายิงถือว่าพ่อใหญ่วะเตี้ย ก็ลองเบิ่งซะแล้ว เสียวขั้นไม่ได้ยิงขั้นนี้ผ่านแล้วนี่นี่นี่ อันอันอันขั้นนี้ผ่านแล้วเหลือไปเก็บรายละเอียด ไปหุ้มหนังมองนี่หุ้มหนังมองมือจับนี่ แล้วก็ทางนี้ก็สิเคลือบไอ้ น้ำยาเคลือบใกล้เบ็ดไว้นี่จังบ่เปียก อันนี้ก็มากไอ้ มัดไว้มองเสียบลูกธนูน่ะนะแต่ว่าบ่ทันได้เก็บปลายเชือกครับ มื้อนี้กำลังเสียวขั้นขั้นขั้นนี้นี่ เสียวขั้นนี้ครับมายิงทดสอบนี่อืม กับบ่ทันแล้วคือกัน ก็ผ่านการทดสอบแล้วบุล่ะจังสิไปเก็บรายละเอียด ถ้าเทื่อมีผู้อยากได้ครับ ธนูไทยนี่ของผมนี่ยิงได้สองทางเด้ สิเป็นยิงข้างซ้ายก็เอาลูกธนูมาพาดไว้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางซ้ายไปได้โทษโทษโทษ คันผู้ถนัดขวา เอาลูกธนูมาพาดไว้ทางนี้ครับอืมก็ได้คือกัน อัน ไม่อันง่าจับเนี่ย แกน ผักขี้เหล็ก เฮ็ดง่าแกนผักขี้เหล็กนี่ ไปคัดไปเจียกินออกมาหายใจกับบ่อิ่มแน่นหน้าอก กินขมขม ปานผักขี้เหล็กกันล่ะครับแต่ว่าก็ลายงามเด้ อืมลายไม้ ลายงามอยู่ แล้วแต่ผู้มักดอกวะ อืม ลายงามอยู่ ง่านี่ไม้ขี้เหล็ก อันนี้ไม้ก้านลานนี่ครับนี่ ก้านลาน สายนี่สาย พี อี โพลีเอสเตอร์ตัวเอาข้าตะคุยมาเบิ่งการยิงจังหน่อยก่อน สิบแปดเมตร ไกลเติบเด้สิบแปดเมตร คันยิงถือก็ถือว่าฟุก <laughs> ฟุก สิบแปดเมตรไกลก็งานสองเท่าครับ เอามาลองเบิ่งกัน สิถือกหรือบ่ถือกหรือสิคุย โม่ได้บ่น้อรอบนี้ ธนูบ่ทันคุ้นมืออย่าว่ากันเด้อรถใหม่อยู่ อืมซ้ำรถใหม่ป้ายแดงอ่ะล่ะ ถ้าเทื่อยิงบ่ถือก โอ้ยหลุดเป็นคืบ เอาขึ้นสูงกว่าเก่าเนี่ย กำลังจูนกำลังจูน โอ้ยตกต่ำอีกแล้ว เต็มเป้าเลยสาดกระจายไป คักบ่พี่น้องที่นี่คุยได้บ่ นั่น เบิดห้าลูก เบิดห้าลูกคุยบ่ได้ซ้ำ มันแม่นธนูเราขี้ร้าย บ่แม่นดอก เรายิงดับเปลวเทียนเราก็ยังยิงได้อยู่ครับ อัน กลุ่มหนึ่งลงมานี่สามลูกเข้านำกันอยู่ครับใกล้เคียงอยู่ อันหนึ่งออกมาผีกำลังปรับกำลังจูนอยู่ครับ ก็เลยบ่แม่นปานใดเอ้า สิว่าคัดธนูคันนี้มันขี้ร้ายสิลองเบิ่งระยะถนัดเบิ่งเด้อเก้าเมตรครับ มันสิถูกบ่ มา ระยะถนัดเบิ่งหน่อยที่นี่ สิมาขี้ไล่ปานนี้มันสิขายได้บ่ธนู ก็สิยิงสาดกระจายแผ่นซ้ำกระด้งนี่ครับ เอาระยะถนัดเด้อ นั่นน่ะมันก็ถืออยู่เด้อล่ะระยะ เคยยิงอ่ะ แม่นแล้วอยู่ไกลๆผู้ใดสิยิงถือเนาะ นั่น ฮอดสองเมตรก็ยังถืออยู่ เมตรที่สามคุยออกบ่เนาะ ลดไปหน่อยนึงให้คุยในเด้อ อันนี้ยิงแถมซื้อดอก เอ้า พ่อฟังพ่อฟัง พ่อตั๋วขายได้อยู่ <laughs> บ่ได้ตั๋วดอกพี่น้อง ธนูของลุงพจน์ผู้ใดเอาไปก็ว่าธนูของเขาดีจริงๆว่าซั่นเด้ ก็แล้วแต่ผู้มักดอกครับสนับสนุนงานฝีมือคนไทย ก็บ่ขี้เหร่ปานใดระยะเก้าเมตรระยะถนัดของผมนี่ครับเป้า อันวงขาวๆนี่เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบเซนติเมตรเด้ครับนี่ ก็ถืออยู่สามลูก สองลูกนึงก็ออก ขึ้นไปหน่อยนึง อืมเป็นระยะถนัด เอา อันยังได้ธนูลุงพจน์ ธนูงาน ขี้ไล่ขี้ไล่ฝีมือคนไทย ก็เข้าไปเบิ่งไปเลือกเอาครับ thaiarcher.com หรือว่าสิโทรมาสั่งโดยตรงก็ได้ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ แปด ผิดแล้ว เอาว่าไหม ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ เจ็ด แปด สอง สาม สอง นี่ต้องท่องไว้ๆมันจังสิจำได้ครับ คันว่าซ่าผิดซ้ำเอาเบอร์ผู้ใดผู้ให้ เอา คันหายากก็ เสิร์ชหาในอินเทอร์เน็ตก็ได้ธนูลุงพจน์ว่าซั่น เบอร์ของเราก็มีเบอร์โทรศัพท์อยู่นั่นเบอร์ธนาคาร ของเราก็มีอยากได้ก็ไปจ่ายกับธนาคารหมุนเงิน จ่ายทั้งตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้ดอก แล้วก็โทรบอกเราเด้อว่าข่อยให้เงินเจ้าแล้วส่งธนูมาว่าซั่นเสี่ยวรุ่นใด ก็ว่ากันไปสูงปานใดเคยยิงหรือบ่มือใหม่หรือมือเก่าถนัดซ้ายถนัดขวาก็ว่ากันไปครับเราจัดให้ได้เบิด อืม เราจัดให้ได้เบิดว่าแต่เงินถึง <laughs> เอาขอบคุณขอบคุณผู้สนับสนุน งานธนูฝีมือคนไทยครับ แต่ว่าเราก็ยิงแม่นอีหลีนั่นล่ะเรายิงดูครับยิงซุมือคันเฮ็ดซุมือเฮ็ดหยังมันก็เก่งดอก คันเฮ็ดถึงที่สุดครับ เก่งเบิด เราก็เฮ็ดโดนแล้วเนาะเจ็ดปีแปดปีแล้วเฮ็ดธนูมา ยิงธนูจนบ่ได้ใช้อุปกรณ์ครับมือหนาบ่หนาหรอกครับมือด้านครับก็เลยบ่ ใส่แผ่นหนังห้องนิ้วคือเพิ่นดอก ย่านสายธนูตีแขนบ่ เราก็ตีจนเราเจ็บจนเรา เศร้าใส่แล้วล่ะ อืมเราก็หลีกได้โดยธรรมชาติเอาขอบคุญขอบคุณอีกทีนึงครับอืม ผู้มักธนูลุงพจน์ก็โทรหาเราเด้อ เราบ่เศร้าเฮ็ดง่ายดอกครับเรา อันเขาเอิ้นลุงพจน์ซื่อๆดอกเราบ่ทันเฒ่าปานใดดอกมีแฮงเฮ็ดธนูต่อไปอีกหลายปีอยู่ครับ อันแม่นเราเศร้าเฮ็ดลูกชายเราก็ยังเฮ็ดอยู่อืมฝีมือก็ เก่งอยู่ดอกแต่เป็นรองพ่อนิดๆครับขอบคุณครับ